Senate ครับ สวซินเทียรูมิสครับ มี plan ครับว่าจะ announce ย้ำนะ ประกาศนะ announce registrations for strategic Bitcoin Reserve เราอ่านข่าวนี้มาสักพักแล้วนะ แล้วแกก็บอกว่ามี plan ที่จะประกาศเร็วๆนี้แล้วนะครับ ควบคู่ไปกับงาน Bitcoin Conference ไปเลย โอ้โอ้โอ้นะฮะ เพราะว่า Bitcoin Conference มาเนี่ยมันเป็นที่จับตาของทุกๆ คนอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าซินเทียรูมิสประกาศเรื่องของ Annual Bitcoin Conference เนี่ย ประกาศเรื่องของการให้ไอ้ Bitcoin เนี่ยมาเป็น Reserve ของประเทศเนี่ยน่าสนใจนะน่าสนใจ แล้วยิ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยใกล้เคียงกับตำแหน่งประธานาธิบดีมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย นโยบายของ Republican โดยเฉพาะยิ่งนโยบายเรื่องของการให้ BTC มาเป็น Reserve ของประเทศเนี่ย Strategic Reserve มันจะยิ่งผลักดันราคาให้ไปด้วยหรือเปล่านะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยหลัง halving นะผมเตือน หลายรอบแล้ว หลาย ๆ ครั้งเนี่ยหลัง halving มันไม่ได้ขึ้นทันทีนะนี่คือสูตรเดิมหรือเปล่าที่เราเคยเจอ halving เสร็จมันจะซึมซึมมันไม่ลงเยอะเลยนะ แต่มันจะซึมซึมแต่ไอ้ซึมซึมเนี่ยมันสวิงขึ้นสวิงลง และนี่คือจุดที่สวิงขึ้นสวิงลงหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นมันก็จะ shoot ขึ้นจากข่าวบางอย่างนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นข่าวเรื่องของการประกาศ Bitcoin เป็น Reserve ของประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้นะ ถ้ามันประกาศเป็น Reserve จริงๆ ผมว่าราคาก็คงไม่ใช่อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้เราว่ากันตามเนื้อผ้านะ มันก็คงจะต้องผลักดันกันไปตามจุดของมัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็ศึกษาแล้วกันนะเราไม่ได้ชักชวนการลงทุนอะไรทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเป็นข่าวที่ทุกคนรอคอยนะฮะเรื่องของบิตคอยที่จะถูกเป็น Reserve